ดูเส้นทางที่เราจะลงนะครับตัวนี้
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ดูนะครับ ถ้าคนวิ่งลงก็หัวแตกนะครับตัวนี้
โอ้ถ้าไม่มีรถคันนี้ไม่มีปัญญาได้มาเลยเรา
พ่อแก้วแม่แก้ว ช่วยลูกด้วย
ไล่มันไม่ลงไวมันไม่ได้ลงไวเขาลง
ดูนะครับ
เขาไม่ลงไวมันเป็นหิน
ดูนะครับดูน้องทรายนะครับน้องทรายหน้าซีดแล้วครับ หน้าซีดเลือดไม่มีเลยครับตอนนี้ ไลฟ์สดตัวเองด้วย เออ ลูกผมบอกว่าหนาวไม่รู้จะทำยังไง
อย่างนี้ถ้าเกิดเราเมาเมาแล้วกลับลงกัน
ดู ดูเขาเส้นทางเป็นไง นี่คือสายบุญอย่างแท้จริงครับ สายบุญอย่างแท้จริง ขอบคุณท่านผู้ชม และผู้ฟัง ในคลิปนี้ผมขอแค่ห้าแสนไลค์แค่นั้นก็พอครับ ให้มากกว่าลงพลแสนหนึ่งพอขอบคุณครับ